ในที่สุด ก็ไลฟ์ได้กี่เอไปดูไปดูว่าว่าไลฟ์ได้จริงหรือเปล่ากาย นายนายต้องไลฟ์ได้จริง ไม่งั้นเราจะต่อยหน้ากาย ไอ้กายเชื่อ เชื่อช้า อ่า อ่านี่ไง stream อยู่ stream อยู่จ้า เอ้าแป๊บแป๊บแป๊บใส่หูฟังก่อนจ้า ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรวะ เอ๊ะ ปุ่มปุ่มอะไรวะเอ๊ะ กำลังใส่หูเป็ดนะครับ หูเป็ดตัวละสิบยี่สิบบาท สองสามร้อยบาทก็มีครับ ไม่ไม่มีขายทั่วประเทศครับ เอ้านี่ใส่หูฟังสลับกันเหรอ What the fuck มัน เสียบ ใส่ใส่หูฟังแล้วใช่ไหมครับพี่พี่น้องน้องหนูหนู พี่พี่น้องน้องหนูหนูบอกว่าใช่ โอเค เล่นเล่นแบบอะไรดีครับ คมถาม เล่นแบบอะไรดีครับ ผมถาม แน่นอนว่าต้องมีมีคนมาดู มันรู้สึกเจ็บช้ำใจ แป๊บ ไปกินขี้หน้าบ้านเราเล่น โทษทีผมเป็นไข้ โอ้โทษทีโทษทีอาจจะได้ยินเสียงแทรกซ้อนนะครับ เพราะ stream มันก็แก้อะไรไม่ได้ เพราะมันคือ stream สดสดแบบใหม่ๆ หรือคุณจะให้ผมสดแหละ ระวังทอนะ ติ่งโปะ อย่าไป เพ่เพ่ เล่นเกมเอ ลัคกี้บ็อกหน่อย เอ๊ะอะไรนะ อ๋อเล่นเกมเป็นเทนกันล่างหน่อย ต่อจากนั้นก็รู้ ต่อจากนั้นก็นี้ครับ เนาะแล้วนี้เล่นไงก็ไม่รู้กัน อันอันนี้ผมอยากเล่นนะส่วนตัว ผมผมอยากลองเฉยเมื่อกี้มีคนบอกว่าให้ผมเล่นก็ก็ตัวผมเองอะ อุ้ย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  อุ้ยย่า แตก ค่ะ ความจริงก็อยากฟังเกมนะ แต่มันไม่ได้ อ้าว ตัวอะไรนี่น่าจะเป็นตัวขี้ ชุบแป้งทอด อันนี้น่าจะเป็นตัว เผาความยิง วิ่งไว เปล่าวะ มันมันเมื่อกี้เห็นเห็นตัววิ่งไวนะ ไม่ได้ใช่อันนี้ไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้ ไม่รู้ พ่นน้ำเหรออันนี้อันนี้ มันไม่ชื่อให้อ่านดีวะ ไม่เป็นไรเราเราขี้เกียจอ่าน เราเราฉลาด กายหล่อปานเทพบุตร มาเลิกเลิกทั้งหมดนี้ ก็นี้แหละใกล้ดี หาอะไรหาอะไรทิว แป๊บ เออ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  เออออนอนก็ดีละ เอานี่เข้าเซิร์ฟใหม่เลย กายเขาจะนอนแล้วนะแล้วทำไมจึงมาบอดล่ะครับ จะทุบหัวแตกเลยครับ <coughs> ตัวอะไร ตัวอะไรมาน่ะ ว้าว ทะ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 ท่านผู้ชมทะทะทะท่านผู้ชมทะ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 ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมอยู่ใช่ไหมครับฮะ พูดว่าอะไรนะ คออวยยอใช่ไหมครับ ผมผมเกลียดเจ้าหมอเนี่ยอ่ะทำไงดีอะครับ เออ อืมเมื่อกี้ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร สวัสดีครับผมนายกนะครับเป็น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 ต่อประโยชน์ครับ เป็นเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องเกี่ยวกับประโยชน์เลยครับ อยู่อยู่มาสามสี่สมัยแล้วครับ ฮะอะไรนะ อ๋ออายุเท่าไหร่ครับสามสามสิบแปดครับ ว้าว แก่กันจังครับอ้าทำไมถึงด่าผมแบบเนี้ย คุณเนี่ยอีเก๋ แล้วแล้วแล้วคุยกับใครวะ อ้า ไปคุยกับรากมะม่วง ไอ้ตามมาติอา กลัวจังเลยกลัวจังเลย อ้า อุ้ย โอ้เจ็บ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 นะใช้ใช้สเต็ปจุก คิดว่าเข้าไม่ได้เหรอ ให้แก่ ไอ้แก่ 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 ไอ้แก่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 อย่าอย่าไอ้แก่ไอ้แก่ ไอ้แก่ ไอ้แก่ไอ้แก่อย่าอย่าตามมาอย่าอย่าไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่ ไอ้แก่ไอ้แก่นะโง่ ตามมาไอ้แก่ ตามมาไอ้แก่ ตามมาตามมาไอ้แก่ วู้ฮู้ล่ะชิเป้า ตามมาดิ ไอ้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 แก่ ไอ้ไอ้ไอ้ผมไฟแก่ ไอ้แก่ อย่านะไอ้แก่ ทำอะไรตุงไม่ได้หรอก ไอ้แก่ฝากด้วยนะไอ้แก่ ไอ้แก่ ฝากด้วยนะราชิเป้า ราชิเป้า ติดติดอยู่กายเห็น ฮะ ไอ้แก่เงียบๆ อะไรนะอ่าน กายเห็นพระพี่มะ โอ้ ดีครับคุณนินจา สวัสดีครับพี่นินจา สวัสดีขอเงินเงินเงินสักสองสามหมื่นได้ไหมครับ ผมผมจะเอาไปพัฒนาประเทศครับพี่นินจา นินจาบอกว่าจุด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  ดีจ้า ว้าว เอฟ เค เอฟ เค เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเห็นอะไรเหมือนผมไหมครับ บ้านผีสิง แต่ถ้าเป็นบ้านหมีสิงนี่จะเป็นไงครับ เดินแปลกๆนะเราอ่ะจะมาทำอะไรผมหรือเปล่า ตรวจหน่อยครับตรวจหน่อยโอ้โอ้โอ้ตรวจหน่อยต้องต้องเตะกันเลยเหรอ ตรวจหน่อยต้องเตะกันเลยเหรอฮะ อี บาย
หัวเฮ่
มาอะไรบ้านตรงเนี่ย
หัวเฮ่
ว้าเฮ้ยวะโอ้โหโอ้
มันมันมันมี
ให้คุกกี้ทำนายกัน โฟนนะด้วยจี ถอยถอยถอย
ปิดปิดประตูล็อกไฟ
ยังไม่นอน
ปิดไฟล็อกตู
ยังไม่นอน โอ้โอ้โอ้เชียส ฮะ ไม่สร้าง นั้นหรอกฟรี มันเหมือนเราจะได้ยินเสียงตัวประหลาดนะครับ พันห้าไม่พออุ๊ยพอ แต่อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกจ้า โง่ มาดิ มาดิ มีเงินไม่พอเฟร แล้วก็ไม่อยากซื้อละ ดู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  เนี่ยคนที่ใช้แท้จริงเขาจะมาตียุงกัน ไปเนี่ย ไป เริ่มไร้สาระ โอ้ เออเออ ว้าว ไม่สนละไม่สนละไม่ไหวเลย
ปิดประตู ปิดตู้เสื้อผ้า
อืมเดี๋ยวพี่ตอนโอ้ โอ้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  โอ้ ไม่ไหวเลยหนีดีกว่าเลย ยี่ อู้ตายกว่า แตก เฮ้ยมีผีมาตามฆ่าผม นินจา คุณจะไปไหน คุณนินจา อ่าห้าพันพอดีเลย นี่อะไรวะเนี่ย ว้าวดาบไม่เคยปุ๊บไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เก็บ ซื้อ ให้ฟรี ว้าว ที่ นี่แกโรข้างั้นหรือ เฮ้ยหกพันว้าวได้ไงวะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว ว้าว เห็นไหมครับว่าเขาตั้งอะไร ไม่เห็นเลยครับ งั้นก็เดินเข้าไปนะครับ ใช้ปีกของคุณสิครับให้เป็นประโยชน์ โอ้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  แม่งลำกระบี่กันชัดๆ สักพักมีคนถามว่าลำกระบี่คืออะไรครับ คนโง่สองพันยี่สิบ โอเคจะไปฆ่าคนอื่นเรื่อยๆ <coughs> ช่วงเวลาอันดูเดือดกันฆ่ากัน ทำไมต้องฆ่าเลยเหรอครับ ไม่ไม่รู้ ก็ก็พี่อยากฆ่ารู้จักปลา การฆ่า ไปใกล้ ไลฟ์นี้จะปิดภายในอีก สามสิบนาที ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เห็นเห็นคนเนี่ย อ้า แต่ คุณมาฆ่าผมเองอ่ะ คนต้องได้ หรือไม่ ไลน์นี้อาจจะปิดภายใน สิบนาทีข้างหน้าก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็จะตอนนี้เลย อืม เพราะไม่มีคนดูไงล่ะ เรา จะไปหาคนแล้วก็จะไปเป็นเหยื่อตุ้ย แล้วก็จะไปตุ้ยแล้วก็จะให้ตุ้ยแล้วเราก็จะเป็นเป็ก ไปเป็นนักล่า แบบนี้ล่า นักล่าหิวเลือด มักหมวก สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้จะปิดไฟแล้ว ตุ้ย จะปิดไลฟ์แล้ว โอ้ไม่โอ้ ชินเด จัง ตึม มาดิมาดิ มามันกลัวลงมาลงมา ต้องการอ่ะเออมา มา มา มาดิ มา มาครับ ขี้ขาดปะ ขี้ขาดตาขาว มากล้าเปล่า ตัวตัว ตัวตัว ตัวตัวกล้าเปล่า ตัวตัวมาดิมาดิตัวตัว ขี้ขาดว่ะไม่เล่นละ ไม่เล่นแล้ว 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 กระไก่ ไก่วะไปละ โทษทีเป็นไข้ เฮ้ยนั่นมันกระดาษทิชชู่นี่หว่า แบบ ขี้มูกอยู่น้ำมะเนี่ย นี่คนน่าเกลียดเลยความเป็นจริง โอ้ไอไอลูก คอยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวข้า เดี๋ยวเดี๋ยวข้าหักคอ หนึ่งโมง ไม่ได้เพราะเราเป็นแค่หนึ่ง โอ้ไม่โม Stop ไอ้นุ๊กขี้ขาตาหมิ่น อุ๊ อ้าว แย่ ว้าว ฉันเล่นนะ ไม่นะมันจะสร้างกำแพงละรีบรีบไปกันโกโอ ตราตรังตราตรัง ตราตรังตราตรัง ตราตรัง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 ตรา อืมตาย มีของเลยใช่ไหม ก็ตายอยู่ดีอ่ะ อ้าว ไม่มีเลย ติ๊บตุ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 ๊บปูปูปูปุ๊บปุ๊บปุ๊บปูได้ขามแรปเปอร์ คนที่เก่งกาจ จบ คนที่กาจเก่ง ปิ้ว คนที่เล่นหลาติ้ว นี่ก็เริ่มจะมืดแล้วนะ คงคงคงไม่มีคนมาดูไรนี่ละ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไลฟ์สวยๆสวยๆงามๆพระรามแก้ว โอ้ my ชินเดียว นั่นนี้ เอ้ยก่อนปิดไลฟ์ขอฆ่าคนก่อน no โดนฆ่าคน อี ถ้าทำถ้าตั้งตัวได้เองแตกไปนางละ <coughs> ปีขอปิดไลฟ์ก่อนไม่ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ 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 ปิดไลฟ์ละ แม่งเมื่อไหร่จะได้ปิดไลฟ์วะ <coughs> แป๊บปิดไลฟ์ก่อน อย่าอย่าเข้ามานะอย่าอย่า อย่าอย่าจะพาเธอไปดูย่าอย่า แบบแบบ ไม่หาว สาระ บ๊ายบาย